อิงฟ้าชาลอต
พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยค่ะ
เออนาทีร้อยเล่ห์ของเราครับวันนี้บวงสรวงแล้วเป็นไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็จริงๆเป็นเรื่องที่พวกเราน่าจะอ่าเคยเล่นมาแล้วด้วยความเป็น comedy เล็กน้อยแต่ก็จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ
ครับ
ตัวเขาจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนหนูก็ต้องเหมือนเป็น feel หนอนบ่อนไส้เข้าไปในรีสอร์ทของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช้เสน่ห์อะไรมัดใจบอสเล็กก็ต้องรอดูค่ะ
อืมอ่ะอิงฟ้าครับ
ก็เรื่องนี้เป็นแนวอีกแนวหนึ่งที่น่าจะมีความฟุ้งมากขึ้นคือก่อนหน้านี้เราเคยเล่นยูริด้วยกันก็จริง แต่ว่ามันค่อนข้างแบบ ออกไปทางแนวแบบซีเรียสดราม่าเลยเป็นอาชีพราชการเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะมีความแบบ relax ขึ้น แล้วก็ความฟุ้งของความเป็นยูริรวมถึง character ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็รับบทเป็นอโปเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนเขาก็เป็นเลขาที่เราจะเรื่องมันจะดำเนินไปเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆ ความเป็นแบบศัตรูที่รักอะไรประมาณเนี้ยคือเข้ามาด้วยความที่เรา เหมือนจะไม่นี่กันนะ แต่สุดท้ายก็แพ้ใจกันอะไรมันก็จะเป็น feel ประมาณเนี้ยค่ะ
เรื่องนี้พี่ฟ้าถนัดเลยเพราะว่าเป็นคนรวย
สักทีเนาะสักสักทีสักทีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆ คือเป็นคนชอบใส่สูทอยู่แล้วด้วยเพราะเรื่องนี้น่าจะได้ใส่สูทบ่อย ก็น่าจะเป็น look ที่คนเห็นเราเวลาไปงานมิสแกรนด์ไปงานอะไรเงี้ยบ่อยอยู่แล้วใช่ค่ะ
การ acting อะไรของเรามันยากง่ายขนาดไหนกับการที่แบบเป็นบอสหรือไม่
เป็นคนรวยเหรอคะ
ตัวเออคนรวยอย่างเงี้ยไป
ไม่ค่อยชินเลยค่ะปกติถ่ายแต่แบบว่าแนวสังกะสีหลังคาหรืออะไรเงี้ยนี่คือจะได้ถ่ายในรีสอร์ทแบบเย็นๆกับเขาแล้วก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
เลียนแบบมาจากบอส
บอส
เราแมนบอสณวัฒน์เราไหม
บอสเราไหมบอสวัดไหม
อ่า
ref เป็น reference อะไรยังไหมอิงฟ้าชาลอต
เออไปแล้วไปแล้วเออ
เป็น ref เรื่องความขยันละกันอ่ะเพราะว่าใน
สไตล์ เอ
อ่
เรื่องอโปอ
อ
า
โปกับเอ่อหรือว่าบอสเล็กก็ต้องขยันมากๆในการทำธุรกิจอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ค่ะ
แสดงว่า character มันคือไม่ไกลตัวเราเลย
ใช่เลย
ไม่ไกลแต่อาจแต่บอสเล็กอาจจะไม่ได้มีปักตะกร้า
พูดเองนะ
เออบอสบอสถูกพูดนะ
ไม่ปักแล้วไม่ปักแล้วรวยแล้ว
เออปักแล้ว
โปรโมทโปรโมท
เออ
นี่จริงๆวันนี้แฟนคลับก็มี food support เป็นน้ำพริกปลาสลิดมาแจก
น้ำพริกนางงาม
ได้ยังคะได้ยังคะ
สั่งได้กดตะกร้าได้กดตะกร้าปักตะกร้าได้ที่นี่
มาปักตะกร้าที่นี่อีก
ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรีค่ะวันนี้ได้ฟรี
ปลูกปลูกฝังเลี้ยงแฟนคลับค่ะ เอามาแจกเพื่อนบ้านแฟนชาวด้อม
เออ ชาลอตของเรายังไงครับห่างไกลตัวหรืออะไรยังไงไหมครับสำหรับ character เรื่องนี้
เป็นเลขา ยังไม่ยังจริงๆยังไม่ได้มีความแบบว่าไกลตัวมากขนาดนั้นค่ะก็คือแต่ในเรื่องของความแสบความซนความแก่นเนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องเวิร์กช็อปเพราะว่ามีอยู่แล้วในตัวแต่ในเรื่องของการใช้เสน่ห์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าไปไปดูอีกทีนึงว่าจะใช้ยังไงแล้วก็ในส่วนของเลขาจริงๆ character มันค่อนข้างที่จะอายุโตกว่านิดนึงค่ะต้องมาดูอีกทีว่าเราในเวอร์ชั่นที่จะโตกว่าแล้วเป็นเลขาเป็นคนทำงานจริงๆจริงจังเนี่ยคือจะต้องเป็นยังไงค่ะ
อืม
ของคู่เรามีแผนรู้แผนหรือยังคะว่าเขาจะถ่ายช่วงไหน
ช่วงไหน
น่าจะอีกสองเดือนข้างหน้าเลย
ช่วงสิ้นปีค่ะ ช่วงสิ้นปีท้ายๆปีเลย
อืม กลับจากยุโรปค่ะ
อืม
แสดงว่าปีหน้าก็จะได้ดู
อืมก็ปีหน้าได้ดู
ใช่ใช่
ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อืม
เรื่องที่สองค่ะเรื่องที่สองของของตัวสี่เรื่องค่ะใช่นาทีร้อยเล่ห์
ครับ อืม ฝากฝากเลยเนาะฝากติดตามกันหน่อยครับสำหรับเราทั้งคู่
ได้ค่ะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรเจกต์นะคะของพวกเราทั้ง สี่ คู่ โดยเฉพาะเรื่องนาทีร้อยเล่ห์ที่อิงล็อตได้รับบทเล่นเป็นอโปแล้วก็ชลดานะคะ ก็ตั้งใจมากๆ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นแนวยูริใหม่ๆ ที่อาจจะเคยเห็นพวกเราเคยเล่นกันมาหลายหลายเรื่องแล้ว แต่ว่ารับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มีความฟุ้งที่ทำให้เหล่าสาววายหรือว่าแฟนคลับนิยายต่างๆเนี่ยได้เซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอนค่ะ
อืมอืมล่าสุดเนาะ fan meet คู่กันที่ต่างประเทศ
แต่ละตี
เออบุกแต่
เม็กซิโกมา
นแต่ละตีนเป็น
ละตี
เออเป็นไงบ้างครับ
ไงบ้าง
ที่บราซิล
แต่
ที่บราซิล
ที่บราซิลอ่ะ
เม็กซิโกใช่ไหมคะโหดีมาก
อืม อืม
อบอุ่นมาก
ดีมากค่ะ แล้วก็ คือเขารอคอยเรามาสามปีกับการที่เราจะไปได้ แล้วก็ถือว่าเหมือนเป็นการเปิดศักราชของ จี แอล หญิงหญิงคู่แรกที่ได้ไป แถบลาตินอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าบัตรจะขายหมดทุกที่นั่ง รวมถึงการเอ่อการความอบอุ่นการ cheer up อะไรเงี้ยพวกเขาก็เต็มที่กับเรามากๆ ก็มีเสียน้ำตากันไปเยอะกับเซอร์ไพรส์ต่างๆที่เขามอบไปให้ค่ะ
บรรยากาศเห็นว่าวันนั้นคนเต็มฮอลเลย
มันเต็มเลย
มันชื่นอกชื่นใจเราทั้งคู่ไหม
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเราเราอยู่บนเวทีเรามองขึ้นไปอย่างนี้มันแบบเต็มทุกที่นั่งเลย แล้วก็เขาไม่ปล่อยให้เรา dead air เลยค่ะ ถ้ามันเงียบเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเริ่ม cheer up อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันมันแบบกระตุ้นความสนุกของเราอยากจะออกไป have fun กับเขาอะไรอย่างเงี้ยทำกิจกรรมร่วมกัน ก็เป็น meet ที่ซึ้งแล้วก็อบอุ่นมากๆอีก meet หนึ่งค่ะ
อืมอย่างชาเราก็มี moment แบบหลั่งน้ำตาอะไรอย่างปลาบปลื้มอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ
ใช่เขาร้องเพลงแบบวันเกิดให้คุณพ่อ
โอ้
ซึ่งแบบว่าตอนวันเกิดคือหนูอยู่ที่เอ่อเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนทำเซอร์ไพรส์ให้ด้วยรู้สึกว่าเออเขา appreciate แบบคนรอบข้างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณมาก
เราเรารู้สึกไงว่าเราเป็นคนเอเชียเราไปตี
เออ
ตีตลาดของ
ตีตลาดแตก
ปังปุริเย่
ฝั่ง
ๆเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ตอนแรกยอมรับว่าแอบกลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย
อืม
ตอนที่มี plan มาแล้วเราคิดว่าบัตรจะขายหมดหรือเปล่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอประกาศไปก็คือทางเอ่อ produce เหมือนเขาแบบไม่ต้องห่วงเรื่องการขายบัตรเลยนะ เพราะว่าบัตรคือขายเกลี้ยง แล้วตอนทั้งๆที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำการโปรโมทอะไรเยอะแยะเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็พอไปถึงก็เห็นถึงความน่ารักของของทุกๆคน ตอนแรกเรามีแอบกลัวกันว่าเฮ้ยมันจะจะเป็นอย่างนี้ไหมจะอย่างนั้นไหมแต่พอเราไปถึงแล้วสิ่งที่เราคิดไว้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ไม่มีความน่ากลัวใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ นั่นแหละค่ะเขาก็ น่าจะแบบเป็นการดีใจด้วยที่เหมือนมียูริฝั่งเอเชียได้แบบไปหาเขา แล้วก็น่าจะมีอีกหลาย ๆ คู่ที่จะได้ตามไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราเป็นผู้ที่แบบบุกเบิกเลยที่ไปในโซนนั้น
ใช่เราไปชิมลางก่อนค่ะ ไปชิมลางก่อน เดี๋ยวก็ทราบๆมาว่าเดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ของบ้านเรามีบางคู่ที่จะได้ตามไปด้วย ก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะเป็นคู่ไหน
อย่างนี้จะเป็นการ
อันนี้เซอร์ไพรส์ปะเนี่ยเออรู้ใช่ปะ
เออ
อ่ะยังไม่ได้บอกว่าคู่ไหนไงไปรอลุ้นดูว่าคู่
อ๋อ
อ๋อจะเป็นการตลาดเปิดตลาดแบบ
ไหน
world tour อะไรต่างประเทศมันจะมีที่อื่นประเทศอื่นอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไหม
เออ
ยุโรปอะไรเงี้ย
ถ้าจะเราเออโซน
ก็มีค่ะเดี๋ยวเดือนกันยาเราจะมีไปสิบวันติดกันเลย ก็คือจะมีบาร์เซโลนาสเปนใช่ไหมคะ แล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษสามสามประเทศค่ะต่อกันเลย
ใกล้ใกล้ทั่วโลกหรือยังคะตอนนี้
อ่าคิดว่าน่าจะทั่วแล้ว
เวอร์ไว
ค่ะ
มันเหลือที่ไหนอีกไหม
น่าจะทั่วแล้วค่ะ
ดาวกาแล็กซี่โลก
ไม่อยากไป
ใช่
เอออย่างนี้เราต้องฝึกพวกภาษาหรือว่าเอาอะไรไปแบบมัดใจแฟนคลับที่แบบต่างประเทศแถวโซนที่เราจะไปบ้างครับ
ก็ต้องมีนะจริงๆไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว
มีมี
อย่างเช่นตอนที่เราไปฝั่งลาตินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษออกทั้งหมดก็เราก็ต้องฝึกภาษาสเปน
อืม
ฝึกภาษาเอ่อบ้านเขา อย่างเช่นการทักทายบอกรักขอบคุณอะไรเงี้ยก็คือต้องต้องพูดให้เป็นพอพูดปั๊บนี่คือเขากรี๊ดเลย
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
้ เออ
ได้
กรี๊ดด้วยนะปอยกรี๊ดนะ
ค่ะ
เออ
เออ
Hola เนาะ
อ่า
Hola yo soy โอเค
เอ่อ
Hola
Hola yo soy Ingfa
yo yo soy Charlotte
Te amo gracias
Te amo
ประมาณนี้
ค่ะ
แค่นี้เขาก็กรี๊ดแล้ว
แปลว่าอะไร
พีก็แบบว่าสวัสดีเอ่อนี่อิงฟ้านะนี่ชาลอตนะฉันรักคุณมากๆขอบคุณมากๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ ขอบคุณนาน
เออ
แสดงแสดงว่าปีนี้เราก็ go inter ทั้งปีเลยไหมคะ
ยาวเลย
ก็น่าจะให้เป็นปีที่เหมือนเราได้ไป meeting ที่ไกลๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็มีทุกปีเนาะแต่ว่าปีนี้น่าจะเยอะสุด
ใช่
อืม
มันก็เลยทำให้พี่ฟ้าทำงานเยอะจนอยากจะเกษียณ
อย่างนั้น
อ๋อโทษโทษพี่พี่ใช้คำ
แล้วอีกเท่าไหร่
วกเลย
ชาลอต
อายุเท่าไหร่เนี่ย
วก
หมดแล้วนะ
อีกเท่าไหร่
วกเลยเหรอ
อายุเท่าไหร่นะ
พี่จะขมวดเข้าแล้ว
จะเกษียณได้อยู่
จะเกษียณแล้วเหรอ
คือจริงๆมันจริงๆมันไม่เกี่ยวไม่ไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอายุหรือว่าตัวเลขแต่นะตัวเลข
อืม
<laughs> ตัวเลขแต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอายุการใช้งานของร่างกายเรามากกว่าว่าเราว่าเราไหวที่เท่าไหร่จริงๆคำว่าเกษียณของหนูอาจจะคือมันไม่ได้แบบหายไปเลยเลิกทำงานอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะขอเบางานลงแล้วก็เลือกที่จะรับงานที่เรารู้สึกว่าเราไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งแบบงานช่วยงานขอหน่อยนะอันนี้หน่อยนะอะไรเงี้ยมันมันก็มีที่เราจะต้องแบบโอเค เราอันนี้ก็เสียดายโอกาสอันนี้อันนี้ก็เสียดายมันก็มีทั้งที่เราอยากทำแล้วก็มีทั้งที่เราแบบว่าโอเค มันก็น่าเสียดายอะไรเงี้ยก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็แน่นจริงๆอืม
อืม
กับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านอิงฟ้าได้คุยกับพี่ณวัฒน์ไหมคะเรื่องเกษียณเนี่ย
ในเรื่องเออเรื่องนี้
ยังไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงแต่เขามองหน้าหนูเขาก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะน่าจะได้ดูในสัมแต่ว่ามีการมีการพูดคุยกับทางกองว่าแบบโอเคกับกับกับผู้รับงานอะไรเงี้ยว่าอาจจะขอขอ
อืม
คัดงานหรือว่าขออนุญาตแบบมีส่วนร่วมในการเลือกเลือกรับงานด้วยนะอะไรเงี้ยใช่โดยเฉพาะเรื่องของงานละครงานอะไรที่ไม่ไม่
อืม
ไม่แน่นจนเกินไป
พอเราทำงานหนักเนี้ยค่ะมันส่งผลถึงสุขภาพของเราไหมพี่ฟ้าถึงถึงทำให้พี่ฟ้าแบบอยากที่จะเกษียณอย่างเงี้ย
อืม สุขภาพเรา
ก็ก็ก็ส่งนะคะส่วนมากมันน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่าที่เรามองว่าเออเราไม่ได้คือช่วงที่เราได้ตำแหน่งแรกๆมันมาเลยแบบเต็มที่เราทำงานทุกวันได้วันละสี่ห้าอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่พอมันเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ speed แรงเรามันก็เริ่มตกมันเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นมันเริ่มมีปัญหาบางอย่างที่เราเรื่องของการตื่นการนอนอะไรเงี้ยก็ก็มีก็มีส่วนรวมถึงภาวะความเครียดเกี่ยวกับการถ่ายละครเกี่ยวกับอะไรเพราะมันก็มีแรงความกดดันอยู่ด้วยของของ เอ่อผู้ชมของอะไรเงี้ยที่มีความคาดหวังตามมา มันก็ทำให้เราแอบแอบ
อืม
กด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 มันไว้อะไรเงี้ย
อืม
ความคิดนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็มี มีมันมีมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าเออก็ไม่ได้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 จะหายไปไหน ก็ยังคงแบบ รับงานเหมือนเดิม แต่อาจจะเป็นเหมือนพี่ๆดารานักแสดงที่เขาแบบปีนึงอาจจะสัก สองเรื่องสามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีนี้หนูน่าจะถ่ายประมาณเป็นสิบเรื่อง ปีนี้ก็เป็นสิบเรื่อง
แต่แต่จุดไหนจุดไหนที่มันทำให้อิงฟ้าคิดว่าเฮ้ย มันต้องเกษียณละอะไรอย่างเงี้ยแบบวันนั้นมันมัน
จะลดลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเกษียณเออแบบลด
มันมัน
อาจ fade ใช้คำว่า
มันมีมันมี
fade ดีกว่าค่ะ fade เบาลงน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าที่รู้สึกว่า
เออเฟดเฟด อืม
มันมีช่วงวันที่เราไม่ตื่นแบบตื่นลุกลุกไม่ไหวอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการแบบฝากคนรอบข้างรวมถึงอารมณ์ที่เรา โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายกินไม่เป็นเวลา
อืม
มันก็จะตามมาด้วยอื่นๆที่ตามมาด้วยก็จะเป็นคนรอบข้างที่คอยสะกิดเราว่าแบบเอ้ยพี่ฟ้าแบบ
อืม
บางที เหม่ออะไรเงี้ยคือคือหลุดลอยไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็มันจะทำให้ส่งผลกระทบกับงานที่เรารับด้วยเราก็ไม่อยากให้มันส่งผลกระทบกับโอกาสที่ลูกค้าให้อยากทำให้แบบมันดีทุกโอกาสที่เข้ามา
แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นต้อง consult กับคุณหมอใช่ไหมคะกับปัญหาสุขภาพที่ตาม
จริงๆมี consult อยู่เรื่อยๆค่ะก็พอเหมือนเมื่อวานได้ออกรายการสัมไปก็มีเอ่อในกองทีมในกองเนี้ยค่ะก็ทักมาว่าแบบอยากไปตรวจสุขภาพไหมซึ่งจริงๆเราก็ตรวจเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆน่าหลักๆของฟ้ามันน่าจะเป็นเรื่องของภาวะความความเครียดด้วยเพราะเหมือนเราทำงานอย่างเดียวก็พยายามจะลองแบบโอเคถ้ามีวันหยุดให้เราได้ออกไป relax หรือว่า delete หรือว่าไปเจอสังคมเพื่อนหรืออะไรที่แชร์ได้ delete ตัวเองออกบ้างก็ก็คงจะดีขึ้น
แล้วคุณหมอคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้าง
กินยา
ต้อง take ยาอย่างเดียวเลยเหรอพี่ฟ้า
กินยาใช่ใช่เพอบางทีการกินยามันทำให้เราทำงานยากด้วยบางทีอย่างเช่นแบบมันมีเอฟเฟกต์ตามมาอย่างเช่นเรื่องของลิ้นแข็งเรื่องของแบบ เอ่อ delay อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็นิดหนึ่งทุกวันนี้ก็พยายามฮิวตัวเองด้วยสัตว์เลี้ยงบ้างอ่ะแฟนคลับบ้างหรือว่า สิ่งที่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 ดูหนังบ้างอะไรบ้างก็ที่ทำได้ในในณ ณตอนนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนี้คือเริ่มเริ่มกระบวนการการเฟด
ยังค่ะน่าจะต้องเป็นปีหน้าเพราะตอนนี้ก็ยังคงแน่นอยู่ยังคงแน่นอยู่แต่ว่าก็พยายามเหมือนเหมือน พอผู้ใหญ่เริ่มทราบเขาก็ จะพยายามเคลียร์อันไหนที่สามารถหยุดให้ได้ก็ก็จะให้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าอ่าการการแบบปีหน้าเราเริ่มเฟดงานลงแล้วทุกอย่างมันกลับมาเฟซเหมือนเดิม จะกลับ
จะกลับมารับดูไหมเออ
เออเราจะกลับมาไหม
กลับก็กลับค่ะก็คืออาจจะแค่มีช่วง work life balance อะไรเงี้ยให้มันดีเฉยๆแค่นั้นค่ะเหมือนตอนนี้มันยัง หนักไปทางการทำงานซะส่วนมากแต่แค่เราเหมือนปรับสมดุลตัวเองให้มัน balance พอดีพอดีก็ก็ก็คงโอเคกว่า
อ่ะพี่ชาลอตค่ะของเราเกษียณเออไม่ใช่เกษียณ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษขอโทษ
ตื่นแล้วโอเค
ต่าง เรา เนาะ
หลับเหม่อไปนานเลยเมื่อกี้
เราต้องเป็นมาชาก่อนลูก
อ่ะเราต้องเป็นมาช่าก่อนนะ
เออ
อีกแล้วเหรอ
เออ
อีกแล้วเหรอคะ
เราได้วางแผนอะไร
ของเราแผน
บ้าง
แผนอะไรไหมไหม
ไม่ จริงๆจริงๆก็มีมีค่ะมีประมาณอีกสักแบบปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็รับงานที่ทางทางกองรับให้ก็จะมีงานใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีเวนต์เยอะขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของการแสดงตอนนี้ก็จะมีแค่สองเรื่องค่ะก็ถ้าสนใจก็ยังสามารถได้อยู่ค่ะ
คือคือชาลอตพร้อมที่จะรับงานมาเรื่อย
ใช่จริงๆหนูชอบทำงานนะ
เออ
จริงๆหนูชอบทำงาน
เดี๋ยวงานเข้า
ใช่
แน่
อยากมี feel แบบว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังเหนื่อยไม่พอเหรอ
ทุกวันนี้แบบโอ๊ย โอเคหลับต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเราถามพี่ฟ้าดูดิถามพี่ฟ้าดูพี่ฟ้าเขาอยากพูดแบบนี้เปล่า
เออ
อ่ะแรกๆพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ
แต่
เดี๋ยวสักพัก
เออ
ตอนนี้ไง
สักพักจะเริ่มเข้าใจ
เออ
คือจริงๆมันก็นั่นแหละเอาเอาที่ว่าอยู่ที่ความพอดีมากกว่าพอดีพอดีแบบให้มัน balance กันให้ดีอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า
อืม
เอออาชาลอตตะกี้เราตกใจไหมเพราะว่าพี่ฟ้าเขาบอกเขาจะ
เขาจะ fade ออก
เขาจะเปลี่ยน
fade ลง
นะ
แล้วเออ
เรื่อยๆเออ
เออ
เขาไม่ได้หายไปไหนหรอก
ยังอยู่ยังอยู่
เขายังอยู่เขายังอยู่
ยังต้องถ่ายซีรีส์กันอีกเยอะ
แต่แต่จริงๆหนูอ่ะเห็นเห็นเขาทำงานหนักมาสามปีแล้วเห็นเขาบ่นสองอย่างคืออยากนอนกับอยากเที่ยวเที่ยวแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็ยังไม่เห็นเขาได้ทำเลยอะไรก็รู้สึกว่าเออเขาคงอยากที่จะแบบมีแค่อาจจะสักหนึ่งอาทิตย์ให้เขาได้ไป recharge เฉยๆในช่วงสามปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ สู้ๆนะงานเยอะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ได้แค่ปลอบอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ให้ได้แบบเที่ยวเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆก็คือจะคอยบอกตลอดค่ะแต่ก็เข้าใจว่าในช่วงนี้พอมีเข้ามาเราก็ต้องรีบรีบโกยให้ได้เยอะที่สุดเงี้ย
อันนี้ได้ได้ได้เตรียมบอกแฟนคลับหรือยังคะเชื่อว่าเขาน่าจะต้องใจหายอยู่นะพี่ฟ้า
ได้บอกแฟนคลับหรือยัง เออใจหายแน่นอน
โอ้ยจริงๆแฟนคลับก็อยากให้เราได้พักเพราะว่าทุกคนก็สู้ไปด้วยกันตลอดสาม
น้ำตาสลายเลย
อืม
ปีคือมีงานที่ไหนไปด้วยกันขึ้นเหนือล่องใต้บางทีจังหวัดวันนี้อยู่จังหวัดนี้ พรุ่งนี้โดดไปอีกที่หนึ่งบินไปอีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็รับรู้มาตลอดอะไรเงี้ยจริงๆตัวแฟนคลับเองเขาก็อยากให้เราแบบ balance ให้ดีเช่นเดียวกันก็ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ไปยืนยันว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบเออเกษียณ
ไม่ได้หายไปเลยเนาะ
ไม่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 ค่ะแค่อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันแน่นทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่
เอออืม ด้อมเธอร้องให้ตายแน่โอเค
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อะไรไปอ่ะ อะไร
ขึ้นขึ้น
ขึ้นข้างบนได้ไหมโอเค
พูดซะดูใจหายเลยเกษียณ
เธอเธอถอดให้ฉันนิดนึงได้ไหม ถอดให้ฉันได้ไหม
หัวว่าเกษียณ
เออเออไม่ฉันจะได้อินเสิร์ต
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
กล้องนี้ก่อนนะกล้องล่างก่อนนะหนึ่งสองสามใช่ไหมอ๋อไฟสองหน้าเหรอ
ไปสองหน้าชาลอตอ่ะ
เดินขยับมาหน้าอีกได้ไหม
ไปสองหน้าไปสองหน้าชาลอตอ่ะ
ไฟสองหน้าชาลอตเหรอลูก
เราว่าหนูอยู่ตรงนี้ก็เข้าหน้าอยู่ดี
เอายังไงข้างบนแหละแต่ว่าเดินหน้าอีกนิดได้ไหมนิดเดียวก้าวเดียว ได้ไหมล่ะ
โอเคโอเค
เออได้โอเคโอเคสวยงามตามท้องเรื่อง เอออ่ะ อะไรนะ ได้นะครับจอยถ่ายแล้วใช่ปะเอ้ยไม่ใช่จอย ก่อน